ตัง Channel ฝากกดติดตามก่อนไปชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Tungtung Channel นะคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
ร้าน
sukishi ค่ะ เราจะมากินอาหารบุฟเฟ่ต์กันนะคะ เพราะว่ามีเด็กชอบกินอาหารบุฟเฟ่ต์มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็กินคุ้มกันมากเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตังๆกินอะไรได้บ้าง รอชมได้เลยนะคะ มาถึงนะคะ ก็เริ่มกินแล้วนะคะ โอ้ อันนี้คืออะไรอะคะ หมูเหรอคะ นี่นะคะ
อันนี้คือเนื้อ
น่ากินมาก
เนื้อค่ะ
หนูกินเนื้อเป็นด้วยเหรอลูก
ไม่ใช่เนื้ออะไรนะคะ เนื้อหมาหมาค่ะ
เย้ย
โอ้กินอะไรคะเนี่ย
กินแซลมอนค่ะ
โอ้ไหนลองกินสิ
กินให้ดูเลย
ว้าว อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แต่ถ้าจิ้มเยอะไม่ดี
ทำไมอะคะ
มันจะเค็มเกินค่ะ
อื้อเค็มขึ้นตาเลยนะเนี่ย หืม
อันนี้คืออะไรคะ
กุ้งเทมปุระค่ะชอบมากๆเลยค่ะ
โอ้ ไหนกินจิ
จิ้มก่อนเลยก็ได้ อืมเนื้อกุ้งฉ่ำๆ
ฟินเฟอร์
โอ้ ตังๆอะไรมาเสิร์ฟต่อคะเนี่ย
ซูชิแซลมอนที่หนูชอบกินหนูเป็นคนสั่งเองค่ะ
โอ้ ไหนลองกินให้ดูหน่อยสิคะ
ชิ้นไหนกันดีคะ
แล้วจะหนูเลยค่ะ
เอาชิ้นนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะละมุน
โอ้
กินนี้ไหมคะลูก
และตอนนี้นะคะหนูก็จะมากินแซลมอนกับกุ้งดอง นี่เริ่มจากเอาสาหร่ายก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ จะกินแซลมอนหรือกุ้งดีคะ กินแซลมอนแล้วกันค่ะ
แล้วแต่หนูเลยค่ะ ได้ค่ะ
วิ ตกใจหมดเลย อันนึงนะคะ
คีบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาช่วยไหมคะ ให้มามาช่วยไหมคะ
ใหญ่เกินไปไหมคะ
ได้เลยไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ มันมีชิ้นใหญ่หมดเลยอะค่ะ
เอาไปเลยค่ะ กินได้อยู่มามาช่วยค่ะ
มันใหญ่เกินไปค่ะ
เอาแบมือแบอย่างนี้นะคะ โอเค หนึ่งสองสาม
โอ้เท่าฝ่ามือเลย
แม่เล็กแล้ว
อ่ะ กินได้ไหมคะ หนึ่ง สองสาม โอ้ my god
เอ้าหายหมดเลย หายไปไหนคะ
อ่า
นี่หนูกินอะไรต่อคะเนี่ย
กินถั่วกุ้งค่ะ
เฮ้ย
เขาแกะให้ด้วยนะ
ไม่กินแกะก่อน นี่แกะใส่ในนี้เลยค่ะ
โอ้
แกะเป็นเหรอคะ
เป็นค่ะ อ้าว เละซะงั้น
<laughs>
แต่ก็ดีค่ะดีกว่ากินไม่ได้เลย
แมว
ขอกินก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ โอ้ชีสยืดจังเลย
ชีสกับ
ข้าวโพดข้าวโพดชีสแน่เลยใช่ไหม โอ้ชีสยืดเลย
ยิ่งร้อนๆก็ยิ่งอร่อย
อืม กินหมดไหมคะเนี้ย
หมดค่ะ
โอ้ อ่า
นี่ชีส
โอ้
อุ้ย
เออไหมคะ
อันนี้เรียกว่าน้ำมะนาวค่ะ
โอ้ เปรี้ยวไหมน่ะ อุ้ยแล้วสั่งอะไรมาอ่ะ มาปิ้งกันไหม
ปิ้งค่ะ
นี่มานี่
แล้ว
เอาวางเลย
เอาแล้วก็เอาช็อกโกแลตนะคะมาวางก่อน
อุ้ยร้อนมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็มีไม้แล้วเนาะเสียบมัดเมลโล่รอเลยค่ะ
ค่ะ มัชเมลโล่ ปิ้งได้เลยค่ะ
อืม
กินเลย ยืดไหม
อืม
อร่อยไหมอันนี้
อร่อยค่ะ นี่นะคะ นี่ อ่า
<laughs>
นี่สตรอเบอรี่ไอติมวานิลลาแล้วก็บราวนี่อันนี้ไม่รู้อะค่ะมันคืออะไร ชิมอันนี้ก่อน บราวนี่ มันก็คือบราวนี่นี่แหละค่ะ
ใช่
ชิมไอติม กันค่ะ มีซอสช็อกโกแลตด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
วันหลังมากินบุฟเฟ่ต์ร้านนี้อีกไหมคะ
ได้ค่ะ
คิดว่าวันนี้กินเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะทั้งกล่อง
อ่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ Tungtung Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ